สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามีม้าลายตัวใหม่มา นี่ตัวนี้นะครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทที่ตลาดสำเพ็งเนี่ยเห็นไง มันเหมือนกับม้าตัวเก่าเลยนะครับ นี่ให้ดูม้าตัวเก่าเป็นยังไง นี่ม้าตัวเก่าจะเป็นแบบนี้อ่าอุ้ย อเมริกาโอ้ยหลุด หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยติดกาวนะอเมริกาขับขี่ไปก่อน เป็นแบบนี้เลย แล้ววันนี้เรามีนี่ ม้าลาย กล่องแบบเดียวกันเลยนะครับ นั่นมาแล้วอ่ะ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับอืมใส่ถ่านสามก้อน แล้วก็ปิดไป นี่เปิดสวิตช์เฮ้ยเอาละครับ Let's go โอ้โหมีเพลงด้วยนะครับ ไหนลองเอาตัวนี้มาแข่งสิเอามาแข่งกันสิ Let's go อือหือ เอาช้างมาแข่งด้วยช้าง เฮ้ยช้างวิ่งช้าเห็นไหม ควาย อ้าว นี่ถ่านถ่านอ่อนอ่ามามาต่อมาต่อท้ายมาต่อท้าย วัวทานอสขี่ นี่มาแล้ว เอาทานอสเร็วๆหน่อยทานอส โอ้โหดูต่อคิวกันสิโอ้โห ว้ายทานอสคว่ำไปเลย ทานอสช้า โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย